ป๊อปไมเตอร์เอาหม้อไฟน้ำซุปมะเขือเทศผมเอา ซุปเห็ด ลิ้นวัวนุ่มเนื้อเต๋านมสดหนังปลาหนังปลาจริงป่ะเนี่ยน่าจะใช่เอาเมนูเนื้อก่อนละกันว้าวแต่เห็นคนรีวิวเขากินเนื้อกันนะเนื้อวัวหมักนุ่ม จานเล็กก่อนละกัน
อืม
อ่ะ นี่จานใหญ่ เนื้อใบพายแองกัสเนื้อเต๋า
เฮ้ยอันนี้เห็นเขา
ต้องมี เนื้ออันนี้ลูกชิ้นเหรออ๋อนี่จะเป็นแบบสั่งแบบเป็นออเดอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกชิ้นวัวแล้วกันเอาเล็กมาก่อนเนื้อขาหลังของหมูฟองเต้าหู้
อืม
เส้นมันเทศใหญ่สองแล้วกัน ผักรวมแล้วกันเนาะ
อืม
เน้นเล็กไว้ก่อนเพราะว่าเราจะสั่งเยอะ
กินกินไม่ได้เยอะ
โอ้เมนูเยอะเนี่ยแต่ความยากของร้านนี้คือตรงนี้แหละเมนูมันจะไม่เหมือนไอ้สุกี้จินดาที่มันผ่านมาข้างหน้าแล้วก็อันนี้ได้เลย
อืม
ผมอยากกินมันหมูทอด ชีสไหมชีสบอลไหม
ได้ ผมมองว่าอารมณ์มันอันเดียวกับไอ้ พี พี เค
อืม
พี เค ก็อย่างนี้
เกี๊ยวซ่าทอดไก่ไก่เกาหลีท่าหน่อย แม่งไม่เกี่ยวกับชาบูเลยอุ้ยอุ้ยหมูชุบแป้งทอดกรอบข้าวเหนียวข้าวเหนียวทอดใส่น้ำตาล ยังยังโอ้โห
มีข้าวไปเป็นจาน
ผมหิวมาผมเอากะเพราเลยเนี่ย นี่น้ำโค้กไม่มีน้ำตาลเอามาหนึ่งเอาไหม
ไม่เอา
โอเค
เอ้ยไม่เอาคอฟฟี่แล้วเอาหวังเล่าจี้
คราวนี้ต้องลบออก หมดละตอนนี้ราคาขึ้นมา สองพันหนึ่ง นะฮะ แดกที่อะไรเนี่ย
อืมเต็มไปหมดแล้วทีนี้
คอหมูสไลด์หนึ่งแล้วกันโอเคโอเค ก็สินค้า ป๊อปเลี้ยง
ไปกลับดีกว่า
โอ้โหโหโหน้ำจิ้ม ผมแพ้อะไรแบบนี้แพ้คือผมไม่รู้จะปรุงยังไงไอ้เหี้ยมีหมูรวนป๊อปเราเป็นประเภทแบบไอ้เหี้ยของฟรี
เติมหมู เติมหมู
<laughs> เอาหมูเยอะๆเฮ้ยมีหมูรวนด้วยมีซอสเห็ดซอสงา ยากเลย เมื่อกี้ถ้วยของผมมีพนักงานเขาเติมให้นะไอ้พวกนี้กินฟรีนะ น่าจะนี่ นี่นี่ส้มตำ ยากเลย
เอาชิมแล้วกัน
เอาชิมเอาชิม เย้แค่นี้แหละไม่ตอนเนี้ยมาถึงโจทย์มึงเนี่ยมึงจะคราฟน้ำจิ้มออกมา
เดี๋ยวตักตามเขาก่อนแล้วกัน
อ๋อมีมีสูตร
อืม
มาแล้วแถนทาน นี่ฮะอันนี้ไว้เอาไว้ลวกเหรอครับ
ใช่
อันอันนี้ครับคือทานยังไงฮะ
อันนี้เป็นถ้วยน้ำซุปค่ะ
อ๋อตักใส่ทานกับหมูรวนนี่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะคะ
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับไม่รู้ฮะเราถามอย่างเดียวฮะเดี๋ยวเรากลัวทานผิดนี่คือน้ำจิ้มของป๊อปไมเตอร์ฮะสไตล์คล้ายๆกันหมดเลยฮะดูดิ ดูดิ เออ ที่เราสั่งไปเมื่อกี้ มาแล้วฮะ
อร่อย
โอ้เกี๊ยวซ่า อันนี้ อะไรทอดไม่รู้
อันนี้มันโห
ไก่เกาหลี มันโถ โอ้โห ชีสบอล เนื้อหั่นลูกเต๋า
สุด
สูตรนมวัวด้วยมีนมวัว ส่วนตัวผมว่าอร่อยนะอร่อย แล้วก็ดูมัน เป็นอีกอีก feel หนึ่งถ้าเทียบกับอ่าสุกี้จินดา หรือว่าเขาไม่เทียบกันอยู่แล้ว มันมันก็อร่อยคนละแบบนะ แต่นี้ดูของมันจะพรีเมียมกว่า นะฮะ พวกกุ้งหมูอะไรพวกเนี้ย เนื้อมีเนื้อด้วยเนื้อวัว อันนี้ตับสดนะฮะพี่แว่นจะลวกประมาณนี้นะฮะคือเขาให้กินกับไอ้นี่ฮะมันคือ น้ำจิ้มเอาไว้กินกับเครื่องใน โอ้ยเผ็ดเกินไป <laughs> เรียบร้อยไอ้สัสเป็นซอยจุ อืมไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ดแต่มันก็ถั่วพริกป่นแค่นั้นเลย เหมือนแบบตัดตัดคาวนิดนึงแต่ปกติตับสดมันไม่คาวอยู่แล้วหรือว่าความคาวของเราไม่เท่ากันวะ อืมอร่อยอย่างเอาคน อร่อยอร่อยเด้งๆเลย
มันก็จะเล่นร้อน
สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่ทำพาแดกซีรีส์ซุกี้เนี่ยร้านนี้แพงสุดเพราะว่าตีน้อยก็เจ็ดร้อยจินดาก็เจ็ดร้อยไอ จินโถกวงก็ประมาณนั้นหกร้อยเจ็ดร้อย มาร้านนี้โดดเลยโดดเพราะเราสั่งเนื้อเนื้อนั่นก็หกร้อยเก้าสิบละไอเนื้อหั่นลูกเต๋าแช่นมเรียกได้ว่าเต็มคาราเบลเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็จะเป็นราคาอีกอีกอีก rate ราคาหนึ่งเลยนะฮะแต่แต่ส่วนตัวชอบนะถ้ามันไม่มีคิวอ่ะวันนี้มันไม่มีคิวเลยคือเดินมาปุ๊บเนี่ยเราผมมาถ่าย Main Stand เสร็จก็เลยเข้าเซ็นทรัลพระรามเก้าต่อ Main Stand อยู่แถวรัชดาแล้วมันไม่มีคิวเลยก็เลยแบบเฮ้ย ตอนแรกว่าจะกินซูกิชิก็เลยแบบมามาที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเสียดายโอกาสที่มีคิวว่างพอดีนี่คืออาการจบไม่ลงลิ้นจะพันมันไม่รู้จะจบคลิปยังไงถือว่าอร่อยผมชอบนะนี่แต่ที่จริงอย่างจินดาก็มีแต่นี่ก็มีแต่ที่ตอนตอนซุกี้จินดาผมไม่ได้กินแบบจริงจังอะไรพวกนี้แต่พอมาตอนนี้แบบว่ามันหนึบดีมันอร่อยดี ส่วน น้ำซุปนะฮะถ้าจะกินสามคนสั่งสามก็ได้นะเขาไม่บังคับสั่งสี่นะผมลืมไปผมนึกว่ามันต้องสั่งสี่ก็จะเสียค่าน้ำซุปเลย ก็คือมันมันคิดแยกค่าน้ำซุปนะฮะ ฝากไว้ให้คริสไปแล้วบ๊ายบายครับ ระหว่างรอนะฮะเขามีให้กด กดน้ำกดอะไรพวกนี้กินแล้วก็ นี่ฮะ ให้ทำเล็บครับโอ้ดีเนาะ ให้ลูกค้ารอ มีอูโน่มีบอร์ดเกมด้วยทางโน้น โว้แจ๋วแจ๋ว